สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้นะครับผมเจอนะครับผมนี่ ไอเหลือมไอเหลือมเข้าเล้าไก่พี่ ไปจับไอเหลือมแป๊บหนึ่ง บึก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  <coughs> นะครับผมนะ
เอา
<coughs> ไอเหลือมไอเหลือมเข้า
เอาพี่
โอ้ยกระสอบ
อ่ะสอบใหญ่ก็ได้เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวมึงเชือกฟัง
ออกมาจะออกมาแล้วออกมาแล้วจะออกมาแล้วจะออกมาแล้ว จะออกมาแล้ว
มึงก็ดึงมากลางๆให้แต้ๆเนี่ย
ดึงหัวนะหาหัวมันปะแอะ
หางอ่ะหางอ่ะ
หาหัวมันปะแอะ เอ้ยปะหัวละปะหัว เตี้ยเตี้ยงมหัวมันก่อน เตี้ย วิถีจับมาปึ๊บ สอนวิทยาแค่นี้แค่นี้ ไหนว่าหัวมันไหนหัวมัน ไหนหัวมัน ไหนหัวมันหาหัวมัน เออนี่ นะครับผมวันนี้ ป๊อปปี้แป๊บนะครับผมนะจะลุยงูเหลือมนะครับ ไอเหลือม บิ๊กเบิ้ม กระสอบยังไงมาแล้ว กระสอบได้เลยว่ะ เร็วเร็วเร็วกระสอบมา เอากระสอบยังไงมา กระสอบน้อยก็ยังเนี่ย นี่นะครับผมผลงานวันนี้นะครับผมนะ ตัว นี่นะครับผลงานวันนี้นะครับผม ไอเหลือมพี่ไอเหลือมไอเหลือม เร็ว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  เร็ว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  ปวดมือแล้วขยาย
ไอ้หัวออกเหรอ
เอาหางเข้าไป
ขาดเหรอ
โอ้ขาดลงมวยมือเนี่ยจับมันเนี่ย
หัวเหรอ
เออ
อยากจับกับหางเลย เอาผมจับไป
แล้วจะจับจะไหนล่ะ
จับหางจับหาง
อ่ะเร็วจับเข้าไป เข้าไป เอาวางไว้กับมือวางไว้กับมือ เขย่าไว้เขย่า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 ลงเขย่าลงเขย่าเขย่าลงเขย่าเขย่า เขย่าเขย่าลงหมุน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  หมุน เนี่ย เจ้าน้อย